อย่างคืนก่อนก็ไปหมู่บ้านข้างเคียง แต่ก็ไม่ทันได้วัวออกไปเพราะเจ้าของเขารู้ทัน ก็ที่รู้ข่าวมาก็10 กว่าตัวแล้วครับให้เห็นท่านกำนันแล้วก็หัวหน้าตู้ยามก็มาประชุมที่บ้านใหม่นาวาเพราะบ้านใหม่นาวาจะหายบ่อยที่สุด หายบ่อยเพราะวัวควายเยอะที่นั่นที่การขโมยนั้นเขาจะมาเลือกดู วัวที่ตัวที่สวยๆขายได้ราคาดีๆ ครับแล้วก็จะมาเวลากลางคืนประมาณสักตีหนึ่งถึงตีสาม ชาวบ้านก็ช่วยกันเขาบอกว่าได้ยินเสียงวัวร้องอยู่ทางนี้ทางนี้แล้วคณะกรรมการหมู่บ้านก็เลยช่วยกันไปดูเกิดกรณีอย่างนี้ก็คงต้องมีมาตรการออกตรวจชลบหรือสายตรวจผู้นำหมู่บ้านแต่ก็คงก็ได้แค่ปรามเนาะเพราะว่าประมาณตีหนึ่งตีสองอย่างเงี้ยเราชลบมันคงอยู่ไม่ไหวอะ เนาะทุกคนต้องทำมาหากิน วิธีการป้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าของ คอกวัวคอกควายอะเพราะว่าวัวควายต้นก็ราคาก็หลายหมื่นตัวละหลายหมื่นก็ซื้อกล้องวงจรปิดเนาะมาติดไว้
แต่ก่อนมันเคยมี หลังไอ้การลักเล็กขโมยไอ้ลักเล็กขโมยน้อย การลักควายก็มีลักงัวก็มีบ่เคยเจอแล้วมาเจอตอนเนี้ย เมื่อปี2565นี่ครับ เริ่มเจอเศรษฐกิจย่ำแย่ก็เลยบอกว่า เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องดูแลในส่วนตัวของท่านอย่าง ท่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายท่านต้องดูแลแต่ว่ายังปกครองเนี่ยเขาก็จะช่วยกันประสานกันดูกันเนาะ